สวัสดีค่ะ หนูจากกลุ่ม เอส เจ บี สี่สิบสาม นะคะ วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับถังขยะ เอ ไอ คัดแยกขยะอัจฉริยะนะคะ ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นถังขยะ เอ ไอ คัดแยกตัวนี้นะคะ เราได้ทำการสังเกตมาว่าภายในโรงเรียนของเรามักมีถังขยะที่ปนเปื้อนและการทิ้งขยะที่ผิดประเภทนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะเกิดมาจากการมักง่ายหรือการที่ขี้เกียจแยกขยะนะคะ หรือการที่เราไม่มีความรู้ในการแยกขยะค่ะ ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาขยะปนเปื้อนเป็นปริมาณเยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งทำให้พวกหนูคิดว่ามันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเรามีตัวช่วยที่ทำให้เราแยกขยะได้ง่ายขึ้น และทำให้เราสะดวกรวดเร็ว และการทิ้งขยะที่ถูกต้องค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดถังขยะ เอ ไอ คัดแยกขยะอัจฉริยะตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
Keep the heads ringing.
ซึ่งวิธีการใช้ง่ายๆมากๆเลยค่ะ เมื่อเรานำขยะไปใกล้กับกล้องที่ตรวจจับเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะประมวลผลว่าขยะที่เราถือนั้นตรงกับประเภทกับถังขยะอันไหน หลังจากนั้นฝาก็จะเปิดขึ้นค่ะ คือมันง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งนอกจากมันจะช่วยให้เราคัดแยกขยะได้ง่ายขึ้น มันยังช่วยให้เราฝึกนิสัยการแยกขยะค่ะ ซึ่งทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเลยค่ะ พวกเราหวังว่าถังขยะ เอ ไอ ของพวกเราจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของโรงเรียนที่นำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกับสิ่งแวดล้อม ทำให้สิ่งแวดล้อมยั่งยืนมากขึ้นค่ะ